สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาดูผมวาดรูปนะครับ สวยไหมครับ นี่ครับ วาดเมื่อกี้นะครับทำนานมากนะครับ2 วันนะครับ รวมกับระบายสี1 วันนะครับ วาดยากมากเลยนะครับ เป็นภาพนี้ครับ ที่ผมเอามา2 อันเพราะว่าตรงนี้ไม่เห็นเต็มตัวนะครับ ก็เลยเอาอันนี้มาให้ด้วยอีกอันนะครับ นี่นะครับ Call of Duty Warzone นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอามาให้ดูนะครับ นี่ครับ วาดนานมากนะครับ วาดจนปวดมือครับปาดเส้นด้วยนะครับ ดูครับ นี่ครับมีเส้นๆดำๆด้วยนะครับ เพื่อถ้าคนไหนชอบอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ นี่ครับ สวยมากครับ อันนี้ก็อันสีเขียวๆนี่ก็น่าจะเป็นวงบีบนะครับ เป็นวงบีบนะครับ เป็นแก๊สนะครับ นี่ครับ เป็นวงบีบ ตอนนั้นคิดว่าจะวาดควันออกมานะครับ ตรงนี้ครับ ให้เป็นไฟไหม้แต่ไม่วาดนะครับ วาดยากครับ นี่ก็เลยวาดได้แค่นี้ครับ นี่ครับ เหมือนซอมบี้มากเลยครับ ก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมต้องไปอ่านหนังสือต่อนะครับ เพราะว่าใกล้สอบแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ